เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายวันนี้เป็นวิชาชีวิตตอนที่ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด นะหลวงพี่อยู่ที่เวียงท่ากาน เวียงท่ากานนี้ก็อยู่ที่ในอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ เวียงท่ากานเป็นเมืองเก่านะเก่ายิ่งกว่าเวียงกุมกามอีกเก่ากว่าเวียงกุมกามสองร้อยกว่าปี สร้างสมัยยุคของเอ่อพระเจ้าอาทิตย์ธรรมิกราชนะในประมาณพุทธศตวรรษที่สิบหก ของอาณาจักรหริภุญชัย เป็นเมืองหน้าด่านแล้วก็เป็นเมืองที่มีความอุดมสมบูรณ์เป็นเมืองที่สะสม เสบียงอาหารนะในยุคสมัยโบราณ นะ เอ่อเวียงท่าการนี้ก็อยู่ห่างจากเวียงกุมกามประมาณยี่สิบแปดกิโลเมตรนะ เวียงท่าการอยู่อำเภอสารพีเอ้ยอยู่อำเภอสันป่าตองส่วนเวียงกุมกามอยู่อำเภอสารพีนะวันนี้หลวงพี่ก็ได้อ่านในพระไตรปิฎกเล่มที่สามสิบกับสามสิบเอ็ดของฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัย นะก็มีในเรื่องราวที่ว่าธรรมที่เป็นกุศลนั้นเนี่ยมีความไม่ประมาทเป็นมูลเป็นพื้นฐาน นะเพราะนั้นความไม่ประมาทนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่มีความ สำคัญนะที่เรา พึงจะได้มีความเพียรมีความวิริยะ นะมีสติมีสมาธิมีปัญญา นะ มีในสิ่ง มีสตินะที่อยู่ในฐานกายเวทนาจิตธรรมนะหรือสติปัฏฐานสี่ นะที่เป็นทางสายเอกนะทางสู่พระนิพพานที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ทรงตรัสไว้นะ สิ่งที่พระองค์ทรง ตรัสไว้ก็คือว่า ภิกษุทั้งหลายครั้งหนึ่งเมื่อแรกตรัสรู้เราอยู่ที่ควงไม้อาชะปาลนิโคตนะใกล้ฝั่งแม่น้ำเนรัญชลาในตำบลอุลุเวลา เมื่อเราหลีกเล้นอยู่ในที่ลับได้เกิดความ ปริวิตกขึ้นในใจ นะ เอ่อทางนี้เป็นทางสายเอกนะเพื่อความบริสุทธิ์ของสัตว์ทั้งหลาย เพื่อก้าวล่วงความโศกและความล่ำไร ลำพันธ์เพื่อความดับสูญแห่งทุกข์และโทมนัส เพื่อบรรลุ ญาณธรรมเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้งทางนี้คือ สติปัฏฐานสี่นะสติปัฏฐานสี่ก็คือการตั้งสติอยู่ในสี่ฐานก็คือฐานกายนะรู้การยืนเดินนั่งนอนการหายใจเข้าหายใจออก เวทนารู้ถึงความรู้สึกของตัวเรานะว่ามีสุขมีทุกข์หรือว่าเฉยๆ รู้ถึงเรื่องของจิตว่าจิตเราเป็นกุศลหรืออกุศลมีโลภะโทสะโมหะไหมรู้ถึงธรรมก็คือรู้ในเรื่องหลังของขันธ์ห้านะว่าเป็น อนัตตาเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรยึดมั่นถือมั่น รู้ถึงธรรมในเรื่องราวของความจริงอันประเสริฐคืออริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นี่แหละคือทางสายเอก นะที่เราจะต้องมี สตินะระลึกรู้อยู่กับปัจจุบันในสี่ฐานนี่คือกายในเวทนาในจิตแล้วก็ในธรรม และประการสำคัญก็คือธรรมที่เป็น กุศลกรรมนะก็จะต้องเป็นธรรมที่มีความไม่ประมาทนะเพราะถ้าเกิดอยู่ในความประมาทมัวเมาแล้วเนี่ยนะความประมาทไม่ใช่เรื่องของการขับรถประมาทแต่หมายถึงเรื่องราวของการประมาทที่จะไม่สั่งสม คุณความดีไม่สั่งสมกุศลกรรมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงเปรียบ เปรียบเทียบนะถึงการสร้างกุศลกรรมเนี่ยว่าประดุจนายมาลากร นะนายมาลากรที่นำดอกไม้ต่างสีต่างชนิดเนี่ยมาร้อยเรียงเป็นพวงมาลัยที่มีความสวยงาม ดังนั้นการสั่งสมกุศลกรรมหรือกุศลธรรมนั้นเนี่ยก็ประดุจของนายมาลากรที่จะเรียงล้าเรียงร้อยเอ่อเอาดอกไม้นานาชนิดต่างสีต่าง ขนาด มาเรียงร้อยให้เหมาะเจาะเป็นพวงมาลัยนั้นเนี่ยเปรียบเหมือนการสร้างกุศลกรรมเป็นต้นนะเพราะฉะนั้น กุศลกรรมก็ต้องอยู่ในความไม่ประมาทนะเป็นพื้นฐานนะถ้าประมาทไปแล้วเนี่ยนะมันก็จะไม่ ไม่ประสบความสำเร็จนะไม่เป็นกุศลกรรมเพราะกุศลกรรมมันก็ต้องเอ่อพยายามระมัดระวังที่จะไม่ทำสิ่งที่ไม่ เอ่อถูกต้องนะทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เป็นต้นนะอันนี้ก็มีอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มนี้ว่าภิกษุทั้งหลาย ธรรมที่เป็นกุศลเหล่าใดเหล่าหนึ่งอันเป็นไปในส่วนแห่งกุศล เป็นไปในฝ่ายแห่งกุศลธรรมเหล่านั้นทั้งหมดมีความไม่ประมาทเป็นมูลนะคือเป็นพื้นฐานนะความไม่ประมาทนี่สำคัญประชุมลงในความไม่ประมาท ความไม่ประมาทเรากล่าวว่าเป็นยอดธรรม เป็นยอดของธรรมทั้งหลายนะความไม่ประมาทเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะความสงบแห่งจิตที่เราเอ่อมีอยู่นะหรือแม้แต่สิ่งที่พระองค์ทรงตรัสสอนพระสาวกในเรื่องราวของสติปัฏฐานสี่ที่ว่าภิกษุนั้นเนี่ยเธอจงพิจารณาเห็นกายในกายนะในเวทนาในจิตในธรรมนะมีความเพียรมี สัมปชัญญะนะมีสติต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะว่าคนทั้งหลายนั้นเนี่ยที่จะข้ามฝั่งไป เพื่อข้ามวัฏฏะสงสารเนี่ยมีน้อยนะมันก็จะมีส่วนใหญ่คนที่วิ่งเลาะอยู่ตามชายฝั่งไม่ได้ข้ามไปสักทีนะก็ไม่สามารถที่จะ ข้ามบ่วงมฤตยูไปได้เพราะนั้นบัณฑิตก็พึงชำระตนให้มีความ ผ่องแผ้วอบรมจิตดีแล้วโดยชอบนะก็จะเป็นผู้ที่สิ้นอาสวะได้นะนี่ก็คือในหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในพระไตรปิฎกเล่มนี้นะที่พระองค์ทรง ทรงตรัสว่าในหมู่มนุษย์นะ อันนี้จริงๆก็เป็นคำสวดเหมือนกันนะในหมู่มนุษย์คนที่ไปถึงฝั่งมีจำนวนน้อยที่ข้ามฝั่งไว้นะแต่หมู่สัตว์นอกนี้ย่อมวิ่งไปตามฝั่งนั่นเองคือวิ่งเลาะอยู่ตามชายฝั่งวิ่งไปวิ่งมาไม่ได้ข้ามนะที ส่วนชนเหล่าใดประพฤติตามธรรมในธรรมที่ ตรัสดีแล้วนะชนเหล่านั้นจักข้ามบ่วงมฤตยูซึ่งแสนยากนะ ที่จะข้ามได้ก็สามารถที่จะข้ามไปได้นะ บัณฑิตพึงชำระตนให้ผ่องแผ้วจากเครื่องเศร้าหมอง นะชนเหล่าใดอบรมจิตดีแล้วโดยชอบในองค์เป็นเหตุตรัสรู้ไม่ ยึดมั่นถือมั่นยินดีแล้วในความสละคืนนะซึ่งความยึดถือ ชนเหล่านั้นเป็นผู้สิ้นอาสวะมีความรุ่งเรืองนะ เป็นต้นนี่ก็คือในถ้อยคำที่พระองค์ได้ทรงตรัสนะสอนเหล่าพุทธศาสนิกชนทั้งหลายนะเพราะนั้นในเรื่องราวของจิต นะ ในวิชาชีวิตที่ประกอบไปด้วยกายและจิตที่เราพึงจะต้องเป็นจิตที่มีความอบรมดีแล้วนะด้วย ศรัทธาด้วยศีลนะด้วยสุตตะการเรียนรู้ด้วยจาคะนะการให้ปันนะ หรือปัญญาตลอดกาลนานเนี่ยก็ย่อมเป็นไปเพื่อคุณในเบื้องบนนะอันนี้เป็นถ้อยคำของ ของพระสารีบุตรนะที่กล่าวกับอนาถาบิณฑิกาเศรษฐีเมื่อตอนที่อนาถาบิณฑิกาเศรษฐีป่วยหนักนะป่วยหนักแล้วก็ให้ คนสนิทเนี่ยไป นิมนต์นะพระสารีบุตรมามาแสดงธรรมนะพระเจ้าก็ทรงทราบที่ พระ ที่อนาถาบิณฑิกาเศรษฐีเกรงใจพระพุทธเจ้าไม่นิมนต์พระพุทธเจ้าไปโปรด นะนิมนต์พระสารีบุตรนะซึ่งถือว่าเป็นพระสาวกที่เลิศทางปัญญาพระเจ้าก็เลย ตรัสให้พระอานนท์เนี่ย ไปเป็นเพื่อนพระสารีบุตรด้วยในการไปเยี่ยม อนาถาบิณฑิกะเศรษฐีที่สร้างวัดเชตวันถวายองค์สมเด็จพระสัมมา สัมพุทธเจ้านะ แล้วเมื่อไปถึง อนาถาบิณฑิกะเศรษฐีก็ได้เล่าถึงความ เจ็บป่วยของตนนะด้วยความแบบทุกข์ทรมานนะว่า ตนนั้นเนี่ยตอนนี้มีความรู้สึกเหมือน อวัยวะเนี่ยถูก ถูกผ่าออกมาแล้วเหมือนมาถูกย่างไฟปวดหัวก็ปวดเหมือนคีมเหล็กมา หนีบ ศีรษะตัวเองเลยพระสารีบุตรก็ตัดแนะนำนะว่าขอให้ท่านเนี่ยจงอย่ายึดมั่นถือมั่นใน ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยพยายามอย่าอย่ายึดมั่นถือมั่นแล้วก็ในมโนวิญญาณทั้งหลายนะการรับรู้นะ รูปรสกลิ่นเสียงทั้งหลายก็พยายามที่จะปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่นในธาตุทั้งหลายนะดินน้ำไฟลมต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยก็พยายามที่จะไม่ยึดถือไม่ยึดถือเพื่อคลายความเจ็บปวดนะแล้วในคืนนั้นเองอนาถาบิณฑิกาเศรษฐี ก็เสียชีวิตสิ่งที่พระ สารีบุตรได้กล่าวกับ อนาถาบิณฑิกะเศรษฐีนะ ในตอนท้ายเป็นข้อคิดนะนอกเหนือจากการที่ให้ปล่อยวางแล้วก็ เอ่อจะมี จะมีถ้อยคำ อืม นะถ้อยคำประมาณว่าจิตของผู้ที่อบรมดีแล้วด้วยศรัทธาด้วยศีลนะสุตตาจาคะเนี่ยก็ย่อมเป็นไปนะเพื่อความดีงามประมาณเนี้ยนะแต่พอดีหลวงพี่ อ๋อเดี๋ยวอ๋อเล่มเล่ม อยู่ในเล่มที่สามสิบเอ็ดอันนี้ หน้าสามร้อยยี่สิบหกนะ ก็มี ถ้อยคำว่าเอ่อจิตของผู้อบรมดีแล้วด้วยศรัทธาศีล สุตะจาคะและปัญญาตลอดกาลนานนะย่อมเป็นคุณนะย่อมเป็นคุณนะเพราะนั้น อีกทั้งการยังฉันทะให้เกิดนะการพยายามการปรารภความเพียรการประคองจิตไว้ตั้งจิตไว้เพื่อความตั้งอยู่เพื่อความไม่เลือนหายเพื่อความยิ่งขึ้นไปเพื่อความ เอ่อบริบูรณ์เพื่อความไพบูลย์เพื่อความเจริญเพื่อความบริบูรณ์แห่งกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วนะนี่ก็เป็นในเรื่องราวของการสั่งสม สิ่งที่เป็นกุศลกรรมทั้งหลายนะ แล้วก็เรื่องราวที่พระสารีบุตรก็ยังได้กล่าวกับอนาถาบิณฑิกะเศรษฐีอีกว่าผู้ใดมีความศรัทธาตั้งมั่นมีศีลอันงามบุคคลผู้มีปัญญาระลึกถึงคำสอนของพระศาสดาแล้วเนี่ยก็ย่อม เอ่อที่ประกอบไปด้วย ศรัทธาศีลนะความเลื่อมใสความเห็นธรรมเนี่ยก็จะเป็นชีวิตที่ดีงามได้ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะก็มีอยู่ใน พระไตรปิฎกเล่มนี้ ว่าผู้ใดมีศรัทธาพระสารีบุตรได้อนุโมทนาด้วยคาถาเหล่านี้ว่า ผู้ใดมีศรัทธาตั้งมั่นไม่หวั่นไหวในพระตถาคตมีศีลอันงามที่พระอริยเจ้า ตัดแล้วสรรเสริญแล้วและมีความเห็นอันตรงบัณฑิตทั้งหลายเรียกผู้นั้นว่าเป็นผู้ไม่ขัดสน ชีวิตของผู้นั้นไม่เปล่าประโยชน์เพราะฉะนั้นบุคคลผู้มีปัญญาเมื่อระลึกถึงคำสอนของพระศาสดา พึงประกอบตามซึ่งศรัทธาศีลความเลื่อมใสนะและความเห็นธรรม นะนี่คือถ้อยคำที่มีความลึกซึ้งอ่อนโยนนะในพระไตรปิฎกในเล่มต่างๆที่ หลวงพี่ได้ นำมาหยิบยกนำมาพูดคุยและนำมาอ่านนะในสิ่งที่เป็น สาระสำคัญนะของการดำรงชีวิตนะให้พวกเราได้อยู่ในความ ไม่ประมาทก็ดีการอยู่มีสติระลึกรู้อยู่ตลอดเวลาทั้งในกายในเวทนาในจิต ในธรรมการที่จะพยายามข้ามพ้นวัฏฏะสงสารไปได้นะที่จะข้ามพ้นไปอีกฝั่งหนึ่งนะไม่เหมือนคนทั่วไปที่จะเดินวิ่งเลาะอยู่ตาม ชายฝั่งนะแล้ว เป็นผู้ที่ประกอบไปด้วย ศรัทธานะวิริยะสติสมาธิปัญญาในพละห้าอินทรีย์ห้าต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะใน ชีวิตของคนเรานั้นเนี่ยพื้นฐานของชีวิตก็คือ ความเป็นผู้มีคุณค่านะในตัวเราเองนะเพราะว่าเพราะว่าคุณค่า ของชีวิตนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีความหมาย นะมันเป็นสิ่งที่สามารถที่จะช่วยเหลือเกื้อกูล นะคุณค่าของชีวิตเนี่ยมันเป็นความดีเป็นความทรงจำที่จะอยู่ในหัวจิตหัวใจของผู้อื่นเพราะนั้น ชีวิตที่ดีก็คือต้องเป็นชีวิตที่มีคุณค่าต่อเพื่อนมนุษย์นะแล้วชีวิตที่มีคุณค่านั้นเนี่ยก็พึงที่จะกระทำด้วยความมีสติระลึกรู้อยู่ในทุกลมหายใจ เข้าออกเหล่านี้เป็นต้น นะเพราะนั้นก็ขอให้เราได้ เมื่อเกิดมาครั้งหนึ่งนะ ใช้ชีวิตนะในทุกวินาทีในทุกลมหายใจเข้าออกนะด้วยความมี คุณค่าอย่างมีความงดงามนะทำงานด้วยความ ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสามีความศรัทธาในความสำเร็จศรัทธาในคุณประโยชน์ศรัทธาใน การ ช่วยเหลือเกื้อกูลนะเพราะว่า ศรัทธานั้นเนี่ยมันก็ จะเป็นพลังใจนะที่จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จนะ ศรัทธา ที่ครูบาอาจารย์บอกว่ามันก่อให้เกิดปาฏิหาริย์ได้แต่ว่าเราก็ต้องออกไปเดินหาปาฏิหาริย์นั้นไม่ใช่ว่า อยู่กับที่แต่เพียงอย่างเดียว นะเพราะนั้นในการดำรงชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาทนะมันที่จะสั่งสมกุศลกรรมนะละสิ่งที่เป็น อกุศลกรรมทั้งหลายคือความ ไม่ดีทั้งหลายทั้งปวง นะการที่จะศึกษาหาความรู้นะการที่จะให้ความ ช่วยเหลือเกื้อกูล นะดำรงจิตนะอยู่ด้วยความตั้งมั่นไม่เลือนหายนะมีเพื่อความไพบูลย์เพื่อความเจริญนะเพื่อความบริบูรณ์แห่ง กุศลทั้งหลายเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเป็นเสบียงบุญที่จะนำพาเราไปสู่ในภพภูมิที่ดีโดยเฉพาะในเรื่องราวของ จิตสุดท้ายก่อนที่วิญญาณเราจะออกจากร่างการที่เราได้ มีความระลึกรู้มี ความจดจำได้ถึง คุณความดีที่เราได้ประพฤติปฏิบัตินะการไม่กระสับกระส่ายไม่ทุรนทุรายหรือความ เกรงกลัวต่อความตายเพราะความตายนั้นเนี่ยมันก็ต้องประสบกับทุกผู้ทุกคนนะ ไม่ว่าจะเป็นเด็ก วัยรุ่น วัยกลางคนหรือคนแก่ นะ ไม่ว่าจะเป็นชนในชั้นในวรรณะใดก็ต้องตายด้วยกันทุกคนเพราะนั้นความเข้าใจนะในการเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยก็จะเป็น เป็น เป็นกำลังใจให้เราที่จะ เอ่อได้ไป สู่ภพภูมิที่ดีด้วยความเบิกบานเพราะว่าจิตสุดท้ายนั้นเนี่ย มันสำคัญนักที่จะทำให้เราไปสู่ภพภูมิที่ดีอย่างเช่นถ้าหากว่าเรามีความห่วงหา อาวรณ์อะไรเนี่ยบางครั้งเราอาจจะไปเกิดเป็น เกิดห่วงสุนัขมากอาจจะไปเกิดเป็นลูกสุนัขก็ได้นะแต่ว่าพอดีอาจจะทำบุญมาดี ถึงไปเกิดเป็นลูกสุนัขแต่ก็ไปไปเกิดเป็นลูกสุนัขที่มีเอ่อคนมีฐานะนะที่ได้เอ่อ ช่วยเหลือให้อาหารให้ที่อยู่อย่างดีแต่แต่ถึงแม้จะเป็นสุนัขข้างถนน นะแต่เป็นสุนัขข้างถนนที่แบบยังไงอะอยู่ด้วยความเป็นอิสระเสรีนะอย่างเช่นแถว แถวเชียงดาวเนี่ยเขาจะมีสุนัขเนี่ยเขาจะอยู่กันตาม ทางโค้งต่างๆนะเพื่อจะรออาหารจาก จากผู้คนที่เดินทางหรือแม้แต่รอ การอาเจียนของผู้ที่เมารถนะที่ต้องจอดรถอาเจียนอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะ นี่ก็คือ เอ่อ ความเป็นมาความเป็นจริงนะของจิตสุดท้ายเหล่านี้เป็นต้นที่ เราจะต้อง เอ่อมีความเบิกบาน ชื่นบานที่จะยอมรับในความเป็นจริงของเอ่อชีวิตทั้งหลายเหล่านี้นะ นั้นวันนี้หลวงพี่มาที่ เอ่อเวียงท่ากานเมื่อวานนี้ก็อยู่ที่เวียงกุมกามนะก็ได้เดิน เจริญภาวนาหลังจากเสร็จ การ คุยในพระไตรปิฎกกับพวกเราแล้วเนี่ยก็ รู้สึกเกิดความ ดื่มด่ำสงบวิเวกนะในสถานที่ที่นี่ก็เป็นอีก สถานที่หนึ่งนะครับ เป็นเมืองเก่านะ ที่น่าจะมีอายุ มากที่สุดในเมืองเชียงใหม่เพราะว่าเป็นเมืองที่เกิดก่อนเมืองเชียงใหม่ถึงสองร้อยกว่าปีเป็นต้น ธรรมที่เป็นกุศลทั้งหลายนั้นมีความไม่ประมาท เป็นพื้นฐาน อย่างแน่นหนาความสงบแห่งจิตที่มีมาย่อมนำพา ซึ่งความเบิกบานใจ พิจารณาในสติ ทั้งหลายนั้น ตั้งอยู่บนฐานที่สำคัญ มุ่งมั่นได้ ทั้งกาย คือรู้ถึงลมหายใจหรือแม้แต่อิริยาบถการยืนเดินนั่งนอนไซ อย่างรู้ตัว เวทนาคือรู้ถึงสุข และทุกข์นั่น หรือ มีความ เฉยไม่สุขไม่ทุกข์เช่นนี้หนา มีจิตที่เป็นกุศลกรรมตลอดมาปราศจากโลภะ โทสะโมหะ ที่เคยชิน มีสติ ระลึกรู้ถึงธรรมนั่น ว่าเรา พึง ไม่ยึดมั่นถือมั่นเป็นหนักหนาทั้ง ขันธ์ห้า รูป สัญญาสังขารเวทนา หรือแม้แต่ วิญญาณแห่งตัวตนอีก ทั้งเข้าใจ ใน อริยสัจคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค อย่างแม่นมั่น ว่าทุกข์เพราะความไม่ สบายกายไม่สบายใจเช่นนี้พันหรือความพลัดพรากจากกันนั้น ก็ตามที ทุกข์ย่อมเกิดจากอุปกิเลสทั้งหลายนั่นทั้งโลภะโทสะ โมหะ ทั้งหลายนี่ ความดับทุกข์ทั้งหลาย ก็มากมีโดยยึดหลักใน อริยมรรคมีองค์แปด ช่างงดงามพื้นฐานของชีวิตคือความมีคุณค่าในตนเอง คุณค่าของชีวิตอยู่ที่ความดีเช่นนี้นั่น ชีวิตที่ดีคือชีวิต ที่มีความอเนกอนันต์ใน ความสัมพันธ์ต่อผู้คนแม้การช่วยเหลือเกื้อกูลเล่า ก็อาจขจัดความเศร้า ทั้งหลายสิ้นแก่ ผู้ที่ถูก ความทุกข์ มาเยือนยิน ขอให้เรา มีฐานถิ่นในจิตใจด้วยความเมตตากรุณาอย่างดียิ่ง ใน ทุกลมหายใจเช่นนี้หนา นำ สิ่งที่เป็นคุณความดีตลอดมาเพื่อ นำพาพุทธโอวาทของพระพุทธองค์ ให้มีพุทธภาวะในจิตใจ มีความเบิกบานแจ่มใส และหรรษามีความภาคภูมิใจ ในตน ตลอดมา เพื่อ สั่งสมบุญญาที่งดงาม กุศลกรรม นั้นประเสริฐงดงามยิ่ง กุศลกรรม เป็นทุกสิ่งดีหนักหนาประดุจนายมาลากร บรรจงร้อยพวงมาลาด้วยดอกไม้ ต่าง สีสัน และรูปทรงให้เป็น พวงมาลัยที่งามงดงามหมดจดทั้งหลายเช่นนี้สิ้นก็ประดุจชีวิตที่งดงาม เป็นอาจิน เป็นกุศลกรรมที่ดียิ่ง แห่งตัวตน กายและใจของเรา ทั้งหลายนั้น ย่อมผูกพันต่อกันเป็นหนักหนา ใจที่ มีความเบิกบานในอุราย่อม นำพาสุขภาพที่แข็งแรง ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้ฟังการอ่านพระไตรปิฎกเล่มที่สามสิบและสามสิบเอ็ดของ ฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยในเรื่องราวที่ว่าธรรมที่เป็นกุศลนั้นเนี่ยมีความไม่ประมาทเป็นพื้นฐานความสงบแห่งจิตนะทางสายเอกนะเพื่อก้าวไปสู่พระนิพพานคือสติปัฏฐานสี่ เรื่องราวของจิตที่อบรมดีแล้วด้วยศรัทธาศีลสุตะจาคะ หรือในเรื่องราวของความมีศรัทธาตั้งมั่นนะ อันดีงามมีชีวิตที่มีคุณค่าในทุกลมหายใจก็ได้โปรดเป็นพระปัจจัยพิบาลประทานพร แด่โยมพี่โยมน้องทุกท่านทุกท่านจะมีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็จงสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนา ขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลาย ดวงวิญญาณทั้งหลายเทพเทวดาทั้งหลายที่เวียงท่ากานแห่งนี้ให้ได้รับในบุญกุศลนี้ เจริญพร